นี่เลยครับเพื่อนๆ เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะ เป็นอินทามระห้าสิบเก้าครับ นี่ ปากซอยอยู่ตรงนี้เอง เราก็สั่งเส้นเขาได้นะ เจอกับผมขอบคุณครับ เจอกับผมเอาเล็กแห้งใช่ไหม เขาก็จะลวกให้แล้วก็ เอาน้องไก่ให้ คือเป็นบุฟเฟ่อะเพื่อนๆอยากหยิบอะไรอะ มีหมดนะ เอาอีกน่องก็ยังได้เลย ก็
ไก่
ผมชอบกินตีนไก่
เย็นใจ
นี่เลย อืม สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเขายังทำยังไม่เสร็จดี ผมมาเช้านะ ผมมาสิบโมงอ่ะ ผักก็เต็มที่แหละ มีมะระครับ มีมะระ แล้วก็มีเลือด แล้วก็มีตีนไก่ แล้วก็มีน่องไก่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ปีก อืม ปีก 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 เดี๋ยวปีกอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน <laughs> ปีกไหนดีกว่า ปีกนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวก็มาเติมอีกนะ เอาจริงๆ ผมไปกินที่อื่นมันปกติมันก็เท่าไหร่แล้ววะ
ขอน้ำเปล่าใส่
หกสิบ ได้ค่ะ
เขาบอกว่าเผ็ดมาก
ผมเน้นแห้งใช่ไหมก็จะเป็นซอสดำ รู้แหล่งแล้วจ้าตอนเนี้ย เขาบอกพริกเผาเผ็ดมากนะฮะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย ไม่กล้าตักเยอะเลย โอเค คือมาเช้าวะล่ะ คือเช้าจนยังไม่มีใครมา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเช้าเกิน แต่ต้องก็คือเป็นหมูกระทะนะครับ ผมเคยมากินหมูกระทะด้วยแหละ เรื่องของเรื่องเลยรู้ว่าเฮ้ยมันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่เว้ยอย่างเงี้ย น้ำก็ราคามาตรฐานนะครับ น้ำดื่มสิบ น้ำอัดลมสิบห้า น้ำแข็งฟรีนะ ผมเอาน้ำนางเอกแล้วกัน เอาน้ำแข็งไหมคะ หรือว่าไม่
อืมยังไม่เอา
โอเค
อืมกินกินไม่เอาแล้ว น่าจะต้องไปปรุงเพิ่ม
อืม ไหนเป็นไงบ้าง อร่อยเปล่า
อืมก็อย่างที่บอกมันอยู่ที่เราปรุงด้วย แต่เส้นเขาเหนียวนุ่มดี
เดี๋ยวผมจะลองกินนะ มันสามารถไปเติมได้เลยแหละ ข้อดีตรงนี้แหละ อืม
อืมอันนี้ให้ดู
อืม